สวัสดีค่ะ วันนี้ป้า Yuphin พากันมาฉีดยาหนอนค่ะ แปลงเดิม เพราะว่าเมื่อวานมาดูแล้วหนอนกินใบด่างเลยค่ะ ก็เลยจะพากันมาฉีดยาค่ะวันนี้ ลุงเขาฉีดเองเลยค่ะ ไม่ปิดจมูกบ้างแล้ว ฉีดกันทุกคนเลยตัวน่ะ ตานั่นก็มา จะมีโดรนลำหนึ่งค่ะ เคลื่อนๆ อยู่ข้างหลัง อันนั้นเขาจ้างโดรน <coughs> ลุงเขาบอกว่าไม่แล้วใจ ไม่เหมือนคนฉีดเอา ก็เลยปล่อยให้เขาฉีด มันเป็นหนอนกินใบค่ะ รอบนี้เป็นหนอนกินใบตัวเล็กๆ ใบเริ่มด่างแล้ว <coughs> กลัวมันลาม ก็เลยมาสกัดไว้ก่อน เพราะอีกไม่กี่วันก็จะได้ทำรุ่นแล้ว อีกประมาณ 4-5 วันนี้ได้มั้ง ก็จะได้ทำรุ่นแล้ว
อย่าถ่ายเอาตอนเหี่ยวเด้ คลิปเป็นแสนได้เหี่ยว หนีละแม่ หนีละแม่ อีพุบมันคือบ่ดับวะ
ถ้าเราคนอื่นฉีด เราไม่ฉีดมันก็จะลงของเราคนเดียวมาลุมเจ้าเดียวแล้วต้องฉีดพร้อมกันเนาะมองแล้วก็เหมือนฉีดพร้อมกันหมดเลย แปลงใกล้ๆกันก็ฉีดค่ะ รอบนี้ข้าวโพดแปลงนี้ข้าวโพดสวยดีค่ะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยรองพื้น ต้นจะเป็นใหญ่ๆ ต้นกกมันจะเป็นใหญ่ๆเพราะได้ปุ๋ยค่ะ ได้ปุ๋ยรองพื้นเวลาเราหยอดทีแรก ทุกแปลงแปลงฝั่งโน้น ไม่มีปุ๋ยรองพื้นก็ไม่เขียวค่ะ ต้นเรียวๆ แปลงนี้งามหน่อย ฉีดเองคนเดียวเลย จะจ้างก็ไม่ยอมให้จ้าง ตัวเองก็จะแย่นะคะ ค่ะ ก็จะหัวเข่าและ มาอีกหน่อยนึง มาอีกหน่อยนึง มาอีกหน่อย ไปซ้ำมาที่เดิมโอ้ย ตา มาแล้วเถิบมา ซ้ำที่เดิมอยู่แล้วแหละ ไม่ไปไหนสักทีแหละ ซ้ำอยู่แต่ที่เดิม ยาจะหมดก่อนยังไม่เสร็จเลย ก็เอาปลาไอ้ที่ผ้ามันหน้าแบบมีรูจมูก <laughs> ไม่ปิดจมูกเลย ต้องเอาผ้าเอามือนั่นไว้ปิดไว้ ที่จริงจ้างเขาก็ได้นะ ไม่จ้าง เอายาหมดแล้วหรือเปล่าน่ะ อ๋อ ยังไม่หมด นึกว่าหมดแล้ว จะเสร็จแล้วค่ะ <coughs> ติดแล้ว <coughs> ติดคะนา ติดถนนฝั่งนี้แล้วค่ะ จะเสร็จแล้ว <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ